สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คลิปนี้คืออัดช่วงใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว มันอาจจะส่งผลไปจนถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นไปได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดชาวราศีสิงห์ก่อนเลยนะ คือในช่วงเดือนที่แล้วนะคะ ปิ่นมองว่าชาวคนโสดราศีสิงห์เนี่ย คุณน่าจะเหมือนแบบ เอ่อ คือเดือนที่แล้วเนี่ยปิ่นว่าชาวราศีสิงห์เองคุณค่อนข้างที่จะพยายามโฟกัสกับชีวิตของคุณ โฟกัสกับการเรียน การทำงาน การหาเงิน บลา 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 ว่าไปของคุณนะคะ แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าราศีสิงห์เนี่ยน่าจะมีคนเก่าๆ หรือว่าคนที่เคยเดินหายไปจากคุณในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย วนกลับเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เอาอะ เออ คุณแบบ ฟีลแบบไม่ ไม่ต้องกลับมานะ ฉันไม่ได้อยาก ฉันไม่ได้อยากได้เธอคืนมาอะไรประมาณนี้อะค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย ปิ่นว่าชาวราศีสิงห์คุณมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีดีมากๆเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นที่จะแบบต้องรอว่าแบบใครจะไปใครจะมาแล้วคุณจะต้องให้โอกาสคนที่คุณเคยแบบเดินจากคุณไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นโมเมนต์ที่ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณแบบ คุณก็แอบ คุณก็แบบมีภาวะแบบ อาจจะมีแอบคิดบ้างนะว่าแบบ เอ๊ะ กลับมาจะให้โอกาสดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วคุณน่าจะแบบ ไม่เอา อะไรประมาณนี้อะค่ะ เพราะคุณอาจจะเป็นประเภทที่แบบว่า โอเค ฉันตัดสินใจเดินหน้าแล้ว ฉันไม่ถอยหลังแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดเนี่ย คุณจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เออ ไพ่กระฉอกนะคะ อ่า มี King of Wands ขึ้นมานะคะ สองเหรียญ อะไรอีก The World Five of Cups Nine of Cups นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าทำไมถึงเป็น เอ่อ Five of Cups โอเคนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะล่วงยาวไปจนถึงมิถุนายนนะคะ ปิ่นรู้สึกว่า เอ่อ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ถูกใจหรือตรงสเปคคุณพอสมควรนะ แต่ทีเนี้ยชาวราศีสิงห์เองคุณอาจจะแบบ ได้เจอคนคนนี้จากการเดินทางจากโลกสื่อโซเชียลออนไลน์ หรือว่า เอ่อ เป็นแบบ เป็นชาวต่างชาติก็ได้อะไรประมาณนี้อะค่ะ แล้วทีเนี้ย ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะแบบยังลังเลแล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะ take action หรือทำความรู้จักพูดคุยอะไรกับคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยหนึ่งเลยคุณอาจจะยังคงกลัวเสียใจ หรือคุณอาจจะกลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีแฟนมีคู่อยู่แล้ว แล้วแบบเหมือนจะมาทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะค่อนข้างใช้ความคิดกับคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยน่าจะยังคงแบบตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณน่ะจะจะ take action ยังไงดี หรือว่าไปต่อกับคนคนนี้ไหมนะคะ เป็นช่วงที่คุณยังคงลังเลอยู่นั่นเองนะคะ อืม มาดูนะคะคำแนะนำคุณได้เป็น Wait for Winter นะคะ เอาตรงๆนะชาวราศีสิงห์คือไพ่เนี่ยค่อนข้างแนะนำว่าจริงๆในช่วงเนี้ยมันยังเป็นช่วงที่แบบไม่ได้เหมาะกับการที่คุณจะได้เจอคนที่ดีๆหรือความรักที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าตอนแรกที่เราดูไปว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีสิงห์ยังค่อนข้างแบบโฟกัสกับชีวิตของตัวเองโฟกัสกับการทำงานการหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้พร้อมจริงๆโอเคคุณรอต่อไปคุณก็รอแบบใช้ชีวิตของคุณต่อไปเนี่ยแหละค่ะจนกว่าจะได้เจอเนาะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เข้ามาแล้วเราเช็คดีๆแล้วว่าเขาไม่ได้มีใครแอบซ่อนอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบสามารถพัฒนาไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปต่อได้นะคะสำหรับตัวคุณเนาะแต่ว่าโอกาสในการพัฒนาเนี่ยมันคงจะยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะยังเป็นช่วงที่แบบยังคงต้องรอแล้วก็พัฒนาไปแบบช้าๆก่อนถ้ามีใครเข้ามานั่นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะโอเคนะคะเรามาดูคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะคือจากหน้าไพ่ที่เปิดออกมาเนี่ยปิ่นมองว่าคุณน่าจะกำลังคุยๆอยู่กับคนใหม่ๆในชีวิตคุณเนี่ยแหละไม่น่าจะเป็นคนเก่าหรอกนะคะแล้วทีเนี้ยคือปิ่นมองว่าชาวราศีสิงห์เองเนี่ยคุณค่อนข้างระมัดระวังในการ take action กับคนคนนี้มากๆนะคะคุณแบบคิดแล้วคิดอีกว่าคุณควรจะต้อง take action หรือว่าชวนเขาพูดคุยในแนวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือชาวราศีสิงห์เนี่ยปิ่นมองว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึกชอบเขาพอสมควรนะคะชอบแล้วคุณก็คุณคุณเหมือนคุณรู้สึกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นโอกาสที่ดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะแต่คุณรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณกระโตกกระตากมากเกินไปหรือว่าไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจแล้วเนี่ยคุณกลัวว่าแบบความสัมพันธ์มันจะพังทลายลงไปแล้วแบบเขาจะหายสาบสูญไปอะไรอย่างเงี้ยเอ่อชาวราศีสิงห์จะน่าจะค่อนข้างแบบพยายาม take action ในแบบที่ว่าไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปให้มันดูเหมือนแบบว่ามีความกลุ้มกลิ่มพอดีๆไม่ดูเหมือนแบบเราอยากได้เขามากจนเกินไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะอืมเป็นประมาณนี้นะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ย เดือนนี้พวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เอ่อ มี Three of Cups นะคะ Two of Wands สองดาบ Nine of Swords The Hermit เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า Two of Swords นี่คืออะไรเอ่ย อืม แล้วก็ Nine of Swords ด้วยค่ะ โอ้ มี Judgment ออกมา Three of Swords โอเคนะคะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือปิ่นมองว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มันน่าจะเป็นโหมดที่คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะได้รับรู้ว่าเขาอะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะ คุณอาจจะรู้ว่าเขายังแบบยังมีคนคุยคนอื่นด้วยอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าไม่ใช่ว่าเขามีคนคุยคนอื่นด้วยเนี่ย อ่า มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเขายังคงเหมือนพยายามที่จะ คีปคุณไว้ในฐานะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักอยู่ในช่วงนี้อะค่ะ คือมันยังดูไม่มีแนวโน้มในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จาก จากตัวเขาอะนะ แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณอะ โอเค คุณรับรู้แล้วว่าตอนนี้จะ take act ว่าตอนเนี้ยเขาวางคุณไว้ในตำแหน่งไหนในช่วงเดือนเนี้ย แล้วตัวคุณจะค่อนข้างรู้สึกว่า เอ คุณคิดละว่า ไอ้ที่ฉันทุ่มเทลงไปในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันจะได้ผลหรือเปล่า <laughs> นะคะ แล้วคุณเองก็ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยว่าคุณเนี่ย จะไปต่อกับเขาดีไหม เพราะว่าคุณน่าจะคิดแล้วว่าถ้าไปต่อกับเขาอะ คุณแบบ คุณ คุณค่อนข้างแบบสองจิตสองใจ เพราะหนึ่งเลยคุณกลัวว่าถ้าคุณเลือกไปต่อกับเขาเนี่ย คุณอาจจะเจอได้ทั้งความสมหวังและเจอได้ทั้งความผิดหวังเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นโหมดที่ว่าคุณน่าจะมีแบบการคิดเกี่ยวกับเรื่องของคนคนนี้ค่อนข้างมากในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วคุณเองก็ค่อนข้างที่จะกลัวการเสียใจหรือว่ากลัวการจาก กลัวการแบบโดนปฏิเสธจากเขาพอสมควร เพราะฉะนั้น ปิ่นมองว่าตัวคุณเองใน ในช่วงเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นโหมดที่ว่าคุณอาจจะ take action น้อยลง หรือว่า เอ่ เงียบ เงียบมากขึ้นนะคะ เออ ถ้าสมมติว่าคุณคุยกับเขาแบบ เอ่อ เยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะคุยกับเขาน้อยลงในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าตัวคุณเองคุณยังแบบ คุณยังเอาแน่เอานอนกับความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวคุณเองไม่ได้เช่นกันนะคะ ในเดือนนี้ อ่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่แนะนำเป็นอะไรบ้าง คุณได้เป็น go outside นะคะ โอเคเนาะ คือชาวคนคุยเนี่ย จริงๆเนี่ยไพ่ค่อนข้างแนะนำว่าถ้าความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีมากพอขนาดนั้นน่ะ จริงๆคุณอาจจะแบบลองพาตัวเองออกไปในสังคมใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ ออกไปดูโลกภายนอกก็ได้นะคะ เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆบ้าง เผื่อคุณอาจจะได้เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แบบฉันจะชอบใครสักคน ฉันก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมานั่งเครียดอะไรขนาดนี้ ต้องมาพยายาม take action กับเขาขนาดนี้เลย คุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณสามารถเป็นตัวของตัวคุณเองได้ คุณไม่ต้องพยายามที่จะมีเขามากมายขนาดนั้น แต่เขาเองก็พยายามที่จะมีคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ผิดนะคะ ถ้าหากว่าชาวคนคุยราศีสิงห์เนี่ย คุณจะเปิดโอกาสเปิดตัวเลือกให้กับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ตัวคุณและคุณสบายใจและมีความสุขแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลักษณะความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอ่อ อันเนี้ยคือไพ่มันอาจจะสลับปรับเปลี่ยนหรือว่าสลับแบบบทบาทของตัวคุณตัวเขาก็ได้นะคะ คือปิ่นรู้สึกว่าเอ่อชาวราศีสิงห์ที่มีคู่เนี่ย คือปิ่นไม่รู้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณไปทำอะไรมานะคะกับคู่ของคุณ แต่มันเป็นลักษณะที่ว่า อันนี้คือไพ่ขึ้นอะว่าเหมือนตัวคุณรู้สึกว่า เอาตรงๆนะ คุณไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณทำลงไปในช่วงเดือนที่แล้วอะ คุณทำถูกแล้วหรือเปล่า อืม คุณทำถูกแล้วหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่คุณควรทำแล้วหรือเปล่า คือถ้าหากว่าคุณทำสิ่งเหล่านั้นแล้วคุณมีการแบบผิดใจกันกับคู่ของคุณเนี่ย ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณอยากคุย คุณอยากเคลียร์ คุณอยากจะปรับความเข้าใจกับเขานะ เพราะว่าคุณยัง คุณรู้สึก คุณ คุณยังรู้สึกเหมือนกันว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกกับคุณมากพอสมควรน่ะ แต่คุณก็ยังอยากที่จะให้เขาเนี่ยยกโทษให้คุณ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ แต่เชื่อเปล่า ลักษณะตัวคุณเองเนี่ย คุณน่าจะ คุณไม่ได้แสดงออกแบบนี้อะค่ะ คือคุณอาจจะแสดงออกว่า เฮ้ย แบบแกโกรธฉันก็โกรธไปสิ ฉันไม่แคร์หรอก อะไรประมาณเนี้ย แบบไม่มีแกฉันก็อยู่ได้ประมาณเนี้ย แต่ คุณก็ยังมีความหวังแหละว่าคุณอยากคุย อยากเคลียร์กับเขา อยากได้โอกาสจากเขา แต่คุณกลับเลือกที่จะแสดงออกเหมือนว่าคุณไม่ได้แคร์เขา ถึงไม่มีเขาก็อยู่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ มัน มันเป็นลักษณะประมาณเนี้ย คือไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรมานะคะ หรืออาจจะสลับกันว่าเป็นฝั่งเขาที่ทำกับคุณก็ได้ แล้วคุณ <chuckles> คุณเสียใจกับเขาอยู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาแสดงออกว่าเหมือนเขาไม่แคร์คุณน่ะ แต่จริงๆคือ เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อืม มาดูกันว่าเดือนเนี้ยพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง เกิด Queen of Cups ขึ้นมา Eight of Swords ตามด้วยอะไรเอ่ย ตึงตึงตึง King of Pentacles The Death The Death นี่เอาละ เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ขอดูหน่อยค่ะว่า เอ่อ The Death คืออะไรเอ่ย The Empress The Devil Five of Cups นะคะ โอเคนะคะ ปิ่นมองว่าคู่ที่มีปัญหาเนี่ย ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย เอ่อ ปิ่นมองว่าคุณเองน่าจะมีโอกาสที่ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง อืม คุณน่าจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรืออาจจะได้พูดคุยเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้ว เอ่อ เอ่อ คือมันแปลได้ทั้งสองลักษณะเลยนะ ก็คือว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย มันเป็น มันแบ่งได้เป็นสองเคสเลย ก็คือว่าถ้าเคลียร์กันแล้วเนี่ย กรณีที่หนึ่ง ปรับความเข้าใจกันได้ รู้ว่าเราเนี่ยขาดกันไม่ได้ ยังคงไปด้วยกันได้ต่อ ยังอยากไปด้วยกันต่อเนี่ย ความสัมพันธ์ของ ของคุณเนี่ย มันจะเหมือนแบบได้กลับมามีความมั่นคงอีกครั้ง ได้มีโอกาสดีๆอีกครั้งที่จะเริ่มต้นใหม่กันนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อ คุณรับไม่ได้ หลังจากเคลียร์กันแล้วยิ่งทะเลาะกันหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้นะคะ ในช่วง ในช่วงเดือนนี้นะ คือสามารถแบ่งได้เป็นสองกรณีเลย คือแบบ โอเค ถ้าคุณเคลียร์กันแล้ว คุณเข้าใจกันได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณไปต่อกันได้ แต่ถ้าคุณเคลียร์แล้วแบบไม่เข้าใจกันหนักกว่าเดิม ทะเลาะกันหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่จะแยกย้าย แยกทางกันก็สูงนะคะ อืม มาดูกันนะคะ คำแนะนำนะคะ คุณได้เป็น เอ่อ think of being alone นะคะ โอเคนะ จริงๆเนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ย ถ้าหากคุณมีเวลาว่าง อยากจะให้คุณเนี่ย ลองคิดกับตัวคุณเอง เงียบๆดู ถามใจว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรในชีวิตนี้ คุณต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วคุณอาจจะแค่ต้องการใครสักคนที่เขารับฟังคุณในเวลาที่คุณเหนื่อยล้าและยากลำบากในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องถามตัวเองแล้วว่าความรักในอุดมคติของคุณที่คุณวางไว้อะมันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้เจอ ถ้าหากว่าความรักเนี้ยมันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการอยู่แล้ว โอเค มันไม่ผิดที่คุณจะไปต่อ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่สิ่งที่ตัวคุณต้องการเลย มันแบบคนละฟากคนละขั้วกันเลย แล้วตัวคุณไม่ได้มีความสุข คุณก็ อาจจะลองคิดในอีกแง่มุมหนึ่งว่าการที่เราจะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง หรืออาจจะต้องอยู่ตลอดไปตลอดชีวิตเนี่ย มันก็คงไม่ได้แย่สักเท่าไหร่หรอก เพราะอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณก็ได้มีความสุขในแบบฉบับของตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องมาคอยนั่งเสียใจ นั่งทุกข์ใจกับเรื่องราวต่างๆในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วย้ำว่าเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างและสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบการอ่านไพ่ของปิ่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ